ครับ นี่ฮะ อาจารย์ทวีพาเที่ยวทุ่งไร่ทุ่งนาครับวันนี้ครับ ดูฮะดู นี่ครับดูตาม ดูนะครับ ดูนะฮะ บรรยากาศดีมากไม่หนาวครับไม่หนาวครับเพชรบูรณ์ฮะบางขอนครับไม่หนาวฮะเนี่ย
อ้าว
นี่ดูฮะ
ยัง
โอ้โห
เลือดออก
ดูฮะ ทางโน้นครับทางโน้นฮะดูลาย โน้นฮะดู
บ่อลุงคิดป้าแมว
นี่นะครับ ใครสนใจนะฮะปลา บ่อลุงชิดป้าแมวนะฮะวังขอนนะครับปลานิล โลละเท่าไหร่ลุง70ครับโลละ70 บาทปลาตะเพียนเท่าไหร่
แถมมากนะครับบ่อเนี้ย
ปลาตะเพียนก็โลละ70 บาทนะครับซื้อมั่งแถมมั่งนะฮะ นี่ครับ
ซื้อมากแถมมากซื้อน้อยแถม
ว่ากันไปปีใหม่แถมอุตลุดครับ ดูฮะโอ้ดู
ไม่ซื้อไม่ได้แถมนะ
นี่ฮะ ดู โอเคครับ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ฮะไว้เจอกันใหม่ ครับอย่าลืมติดตามช่องอาจารย์ทวี channel กด subscribe กดติดตามด้วยนะจ๊ะ